สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเดชาน้อย มื้อนี้ พาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งหวย ไทยเนาะพี่น้องเนาะหวยไทยเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นหวยลาวเด้ หวยไทย เป็นสูตรใหม่ พี่น้องสูตรใหม่ๆเลยพี่น้อง เอามาทดลองออกอากาศ งวดแรกเด้อพี่น้องเด้อนี่ หมอลำเดชาน้อยก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้พี่น้องตัวนี้ แต่ <coughs> คันมันแม่นนี่ถือว่าสุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้ผมเฮ็ดขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อเพื่อคลายเครียดความบันเทิง ผ่อนคลายสมอง มาคำนวณ ตัวเลขวิเคราะห์หวยไทยนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิออกตัวใดวันที่สิบหกพฤษภาคมงวดสิมา อันนี้เป็นแค่การวิเคราะห์เพื่อคลายเครียด เนาะพี่น้องเนาะ แถวนี้สำหรับหลักร้อยพี่น้องป๊าดคันถือมันธรรมดาเด้พี่น้อง ผมวิเคราะห์ออกมาเป็นหลักร้อยพี่น้องมีห้ามีหกมีเจ็ดมีเก้ามีแปด ผมวิเคราะห์ออกมาไว้เป็นหลักร้อย อันนี้วิเคราะห์หวยไทยออกมาเป็นหลักสิบพี่น้อง มีสามมีศูนย์มีเก้ามีแปดมีเจ็ดมีหก อันนี้ผมวิเคราะห์ออกมาเป็นหลักหน่วย มีสามมีศูนย์มีหนึ่งมีสอง มีสี่มีห้า มีหนึ่งมีห้า เอาพี่น้อง พี่น้องว่าการวิเคราะห์เลขของหมอลำเดชะน้อย งวดวันที่สิบหกมันสิแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ถ้าหมอลำเดชะน้อยมักเนาะพี่น้องเนาะผมว่านี่ คันหลักสิบนี่ ผมมักเจ็ด มัก เก้าไปซั่นแหล้วพี่น้องมักเจ็ดมักเก้าไปซั่น มักศูนย์ไปซั่น ตัวผมมักเด้พี่น้อง คันแม่นเจ็ดมาเนาะพี่น้องเนาะคันเจ็ดมาผมว่ามันต้องเป็น มันต้องเป็นพวก เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสองไปซั่นนะพี่น้องครับ อันนี้เขียนเอาเด้อพี่น้องเด้อเขียนเอาเขียนเอาการวิเคราะห์ได้นี่พี่น้อง คันจิคันมีเจ็ดนะพี่น้องนะมันต้องเป็นลักษณะนี้ มันต้องอยู่หลักสิบ คันเจ็ดมาหลักสิบนี่ผมว่านี่ เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ ไปจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ คันแม่นเจ็ดคันมีเจ็ดเขียนเอาเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดมักหลักเจ็ด แต่ว่าเจ็ดผมบ่ได้อยู่หลักหน่วยเด้อพี่น้อง ที่ผมเขียนออกมาผมวิเคราะห์ออกมามันอยู่หลักสิบ เจ็ดอยู่หลักสิบ คันศูนย์มา ผมว่ามันต้องมาศูนย์สาม ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า จั่งซี้นะพี่น้อง อันนี้เขียนเอาเด้อพี่น้องเด้อ เขียนเอาผู้ใดมัก ผู้ใดมัก แต่ว่าคันศูนย์ ศูนย์นี่มัน มันอยู่ได้ถึงหลักหน่วยหลักสิบเด้อพี่น้อง คันเป๋า คันเป๋ามีแต่ศูนย์ศูนย์กับสามสาม คันเป๋าศูนย์ศูนย์กับสามสาม คันมาเป๋า แต่ว่าหมอลำเดชาน้อยมักแล้วตัวนี้แหละพี่น้อง ผมมักศูนย์สอง ศูนย์สาม ไปสันติผมมัก คันมาศูนย์เด้ คันเป๋าคือศูนย์ศูนย์ คันเป๋า คันมีสาม คันเป๋าก็สามสาม แต่ว่าผมก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ เพียงแต่ว่าผมเฮ็ดวิเคราะห์ออกมา ว่าหลักสิบมันได้จั่งซี้ หลักหน่วยมันได้จั่งซี้ หลักร้อยมันได้จั่งซี้ เพียงแต่ว่าผมแยกแยะออกมา คันแม่นผมซื้อเนาะ คันไปซื้อลอตเตอรี่กันนี่ บ่แล้วผมก็สิไปหามาจักใบอยู่ดอกพี่น้อง มื้ออื่นสิไปหามาไว้จัก จักใบ คันแม่นผมหามาไว้ก็คือผมสิไปหา ห้าเจ็ดสอง ไปซั้นแหล้วพี่น้อง ใบเดียวเลยโทนๆเลยล่ะนี่ ผมคนมักห้านะ เขาว่าห้าดับเด้อพี่น้องเด้อ เขาบอกว่างวดนี้ห้า ห้าดับเขาว่า ไม่มีห้าเขาว่า มันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เขาคือว่าไม่มีห้า อย่าไปเชื่อเลขดับเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเชื่อเลขดับเด้อพี่น้องเด้อ เขาบอกว่าห้าดับเขาว่า ศูนย์ดับว่า บ่แน่นอนเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าเชื่อเลขดับเด้อพี่น้องเด้อ คันสิพากันเล่นหวยเนาะ เสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันนี่ อย่าเชื่อเลขดับ เพราะว่าเลขดับนี่ มันเฮ็ดให้คนเสียเงินระเนระนาดเลยนะพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ โชคหมานคู่ผู้คู่คนเด้อพี่น้องเด้อ คันแม่นว่า พี่น้องอยากจะเสี่ยง เบิ่งจ้ะบาทามีโชคเนาะพี่น้องเนาะ ก็เสี่ยง เอาตามใจมักของพี่น้องหั่นล่ะ เพราะว่าหมอลำเดชะน้อยก็คัดออกมาหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบมีซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เพราะว่าผมก็บ่จักสิจับเอาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะเอาตามความมักโลดพี่น้อง เอาตามความมักโลด แต่ว่า ผมว่านี่ เจ็ด ขันมาเจ็ดก็มีเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เฮาก็ตัดเอาพี่น้องตัดเอาแต่ว่าเป็นงวดแรกเด้อพี่น้องเด้องวดแรก งวดแรกที่หมอลำเดชะน้อยมาวิเคราะห์ หวยไทยวันที่สิบหกให้เบิ่ง แล้วผมก็แยกมาเป็นหลักหน่วยหลักสิบบ่รู้ว่ามันจะแม่นบ่ เบิ่งคลายเครียดพี่น้อง ชมคลายเครียดเนาะพี่น้องห้าเจ็ดสอง ขันมาศูนย์ก็มามีศูนย์สามศูนย์ ศูนย์สองไปสันติเนาะพี่น้องเนาะศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าไปสันติ ขันมาศูนย์มักตัวใดเลือกเอาพี่น้อง แต่ว่าบอกไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อว่านี่ผมเพิ่งมาวิเคราะห์เป็นงวดแรกบ่รู้ว่ามันจะแม่นบ่หลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไว้คลายเครียดพี่น้องเบิ่งไว้คลายเครียด คันไปถือเลขมักเฮาก็จั่งเอาเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะคันบ่ถือตัวมักเฮาก็เบิ่งไว้ซั้นน่ะเนาะพอได้เป็นแนวทาง คลิปนี้ขอขอบพระคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่เข้ามารับชมสุขๆหมานๆเฮงๆปังๆกันคู่คนคู่คนครับสวัสดีครับ